ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็เข้าสู่ปีที่ 6 แล้วค่ะ
ปีที่ 6 เรามีความรู้เรื่องแมลงอยู่แล้วไหมครับเป็นคนชอบแมลงหรือว่ายังไงคือจุดเริ่มต้น
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ชอบไม่ได้ถึงกับชอบนะคะแต่ว่าในวัยเด็กเนี่ยอ้อเป็นเด็กต่างจังหวัดมาจากบ้านนอกก็เคยกินแมลงอยู่แล้ว
ครับ เราก็ไม่ต้องหรอกผมว่าคนเมืองคนจังหวัดไหนก็กินเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยแมลงที่เราเลี้ยงเนี่ยคือตัว
ตัวสดิ้งค่ะ
สดิ้งหรือ
ค่ะจิ้งหรีดทองแดงลายค่ะ
จิ้งหรีดทองแดงลายนั่นคือสายพันธุ์ของเขา
เพราะว่าองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติได้ขึ้นทะเบียนสายพันธุ์นี้ว่าเป็นอาหารใหม่เป็น Novel Food
ครับ เรามีความรู้ในการเลี้ยงจิ้งหรีดมาก่อนไหมฮะพี่อ้อ
ก็ตอนที่เริ่มเนี่ยอ้อยังไม่มีความรู้เลยค่ะแต่ว่ารู้ว่าตลาดโลกกำลังต้องการอ้อเริ่มจากที่แบบเรียกได้ว่าเริ่มจากศูนย์เลยแล้วกันนะคะต่อให้เป็นคนเคยกินแต่ว่าไม่ใช่คนเคยเลี้ยงแล้วอ้อก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงแล้วตั้งใจที่จะเลี้ยงเพื่อการส่งออกด้วย
ครับ ครับ โอ้คือเป้าหมายของเราก็คือพอเราไปรู้ตลาดมาปุ๊บเราตั้งใจเลยที่เราจะเลี้ยงเพื่อการส่งออกเลย
การส่งออก ค่ะ ค่ะเพราะว่าจากสตาร์ทอัพนะคะ
ฮะ
ทั้งจากฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งยุโรปเนี่ยทุกคนเข้ามาเกือบจะทุกรายที่ตั้งฟาร์มจิ้งหรีดในต่างประเทศคือเขาเข้ามาศึกษาการเลี้ยงจิ้งหรีดในประเทศไทย
อ้าวกลายเป็นอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะแล้วก็ไปทำฟาร์มที่บ้านเขาอ้อก็เลยบอกว่าเฮ้ยอ้อเป็นคนไทย
อ่าฮะ
ทำไมเราจะไม่เลี้ยงนี่คือข้อได้เปรียบนะคะ
คือเท่ากับว่ามาเอาโน้ตฮาวจากบ้านเรา
ค่ะ